เกร็ดโหร ว่าด้วยเลือดตกต้องธรณีแบบแปลกๆ สวัสดีค่ะ แฟนๆ YouTube ของป้าฟองทั้งหลาย วันนี้ป้าฟองฟองสนาน จามรจันทร์ กลับมาพบ กับท่านผู้ฟังที่เป็นแฟน YouTube อีกครั้ง เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ ที่ดูเหมือนว่าแปลกมากในรัฐสภา สภาสปายะ เกิดการกรีดเลือดสามแผลเย็บเก้าเข็ม ของคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์ สสเชียงราย พรรค เพื่อไทย เมื่อวานนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาค่ำ เพราะฉะนั้น ก็เลยต้องหาคำตอบทางโหรมาให้ฟังกันนะคะ พร้อมกับคัมภีร์อัฏฐสลินีที่จะอ่านในที่ในช่วงหลัง ป้าฟองในฐานะโหรสมัครเล่นที่มีเพียงตำราของครูโหรนำทาง ได้จับตาปรากฏการณ์พระอังคาร ที่ ใช้เลขสามเนี่ย เลขสามฝรั่งเนี่ย ดาวประจำชีพของเมืองรัตนโกสินทร์ที่กำลังเป็นกาลกินีจรเริ่มเดินผิดปกติ ด้วยเกรงจะเกิดเหตุใหญ่ตามโฉลก ในคัมภีร์อัฏฐสลินีที่มีสามแบบคือ มน เดินช้าผิดปกติ พัก เดินย้อนถอยหลังหรือย้อนราศี เสิร์ชหรือคือเดินเร็วผิดปกติ จำไว้นะคะ มนลอยนิ่ง พักถอยหลังซะนี่ เสิร์ชเดินเร็วผิดปกติจะไปแล้ว ไม่คอยใครแล้วเนี่ย ถือว่าทางโหรเนี่ยเดินผิดปกติ ดาวเดินผิดปกติ เพราะดาวที่เดินผิดปกติเนี่ยจะมีกำลังมาก ดีก็มากร้ายก็มาก แล้วพระอังคารเป็นดาวประจำชีพเมืองด้วยค่ะ คนที่ลัคนาสถิตราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิกทั้งหลายเนี่ย พระอังคารเป็นดาวประจำชีพของพวกท่านนะคะ ถ้าเกิดดีก็ดีมากร้ายก็ร้ายมากในช่วงที่เขาเดินผิดปกติ เอาย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในอดีต พระอังคารจรที่เดินผิดปกติ เคยใช้เป็นแนวโน้มบอกเหตุใหญ่ในเมือง ที่ป้าฟองเคยบอกเพื่อนรักชัยวุฒิบรรณวัฒน์ที่เป็นสสแม่สอด เอ่อท่านเป็นตอนนี้เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ โดยบอกกันตั้งแต่นู้นน่ะ วิ่งหาข่าว ป้าฟองยังวิ่งหาข่าวอยู่นะ ตอนนี้ไม่แล้ว นั่งดูดวงแล้ว บอกกันตั้งแต่ราวปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบแปด ว่า ตัวตัวระวังแผ่นดินจะแยกเป็นสอง เกิดลมพายุใหญ่วิปริต แผ่นดินจะดูดกินซึ่งเลือดคน เพื่อนรักชัยวุฒิบรรณวัฒน์ก็บอกว่า เธอก็พูดแต่ภาษาโหรไม่รู้เรื่อง แห่นี่ป้าฟองบอกเลย <laughs> โดนเพื่อนดุเอ่อปกติยากนักสสจะมาดุนักข่าวนะคะ แต่คนนี้เพื่อนกัน พอพูดไม่รู้เรื่องเอ่อพ่นออกมาแต่ภาษาโหรเพื่อนก็เลยต่อว่าไม่ว่ากัน ด้วยคราวนั้นน่ะเพราะอะไรที่บอกเพื่อนไป เพราะว่ามีลางนำมา ตามโฉลก แค่ตามโฉลกนะคะ เพราะป้าฟองยังไม่มีประสบการณ์ เพราะว่าป้าฟองยังด้อยประสบการณ์มากในทางโหรตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คลำหาทางอุตลุด เหตุการณ์ในครั้งนั้นที่เป็นลางนำมาคืออะไร ระหว่าง สามสิบ กันยายนถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระอังคารเดินผิดปกติในราศีเมษอยู่นานมาก นี่เป็นตัวตั้งลางบอกว่าอะไรจะเกิดตามมา ในที่สุดลางที่ป้าฟองบอกเพื่อนรักไว้ก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้นเป็นจริง มันค่อยๆเกิด ไม่ใช่เกิดช่วงนั้นมันจะเป็นลางค่ะ หนึ่ง เกิดรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นำมาซึ่งการแตกแยกในประเทศอย่างรุนแรงในเวลาต่อมา เกิดนปชแดงทั้งแผ่นดินฝ่ายไม่ใช่นปช เอ่อ โดยเฉพาะเหลือง เหลืองแดงนะคะ เหมือนแผ่นดินแยกเป็นสองฝ่าย แผ่นดินอกแตกตามโฉลก อังคารพักในเมษราศีรวมทั้งธนูสิงห์ด้วย สามสิ่งว่าร้ายหนักหนา เป็นนิมิตแก่แผ่นพระสุธาจะแยกเป็นสองว่าน่าอัศจรรย์ โอ้ ตอนแรกเนี่ยป้าฟองนึกว่าจะเกิดอะไรขึ้น นึกว่าแผ่นดินจะไหวใหญ่ เออ จนแผ่นดินแยกเนี่ยนะกลายเป็น เป็นเหลืองกับแดงเลย บางทีก็ตีความนี่ต้องตีความตามตามตำรานะคะ สองลางครั้งนั้นยังมีผลตามโฉลกยาวนานมาก คือธรณีดูดกินซึ่งเลือดคน ผลคือ ในเมื่อมันพัฒนามาถึงที่สุด มีการเจาะเลือดคนเสื้อแดงที่ชุมนุม แดงทั้งแผ่นดินแถวผ่านฟ้า ให้ได้ล้านซีซีเมื่อ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เอาไปเทหน้าทำเนียบพรรคประชาธิปัตย์บ้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นที่สุขุมวิทนั่นแหละ ป้าฟองผ่านบ่อยๆนะคะ ขนลุกที่เจาะช่วงเจาะ เทเลือด พระอังคารดาวประจำชีพเมืองเดินถอยหลังอยู่ในราศีกรกฎ ตัวแทนแผ่นดินแม่ธรณี แล้วเกิด แม่ธรณีได้ดูดกินซึ่งเลือดคนน่ะ แล้วก็เหตุเกิดไปที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ แล้วก็ที่พรรคประชาธิปัตย์ ที่บ้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่แม่ธรณีบีบมวยผมเป็นสัญลักษณ์ให้ดูดกินซึ่งเลือดคน แต่บอกนะคะหลังจากนั้นเมืองก็ผ่านมาได้ถึงวันนี้มันไม่จำเป็นต้องร้ายตลอดเห็นไหมอย่ากลัวนะคะเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วคราวนี้เกิดอะไรขึ้นก็พระอังคารกาลกินีจร ของเมืองนะดาวประจำชีพเมืองเป็นกาลกินีจรเห็นไหมมันร้ายแรงมากเลยเริ่มตั้งแต่นู่นอ่ะ กี่ศพที่โคราชอ่ะแล้วก็ยังแก๊สระเบิดที่ป้าฟองบอกอ่ะ เริ่มเดินผิดปกติเขาเริ่มเดินผิดปกติคือเดินถอยหลังในราศีเมษตั้งแต่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการเริ่มท้าทายเมืองแผ่นดินแยกเป็นสองระหว่างเอาสถาบันกับไม่เอาสถาบันปฏิรูปหรือไม่ปฏิรูปสถาบันไอ้นี่ไม่ต้องห่วงต่อสู้กันยาวนานไปอีกยี่สิบปีแต่สถาบันเราก็จะยังคงอยู่ต่อไปเมืองรัตนโกสินทร์ก็จะคงอยู่ต่อไป เกิดลมพายุใหญ่พายุนังกาโมลาเบ เหล่านี้มีอิทธิพลต่อไทยในระดับเขื่อนอีสานต้องระบายน้ำอุตลุดรวมทั้งลำตะคองน้องน้อยที่น้ำเคยเหือดก็เต็มเออนี่ยังจะมาอีกนะเนี่ยเออเกิดไข้ทรพิษเป็นมหันต์แต่คราวนี้สมัยก่อนเนี่ยไม่มีโควิด สิบเก้า ก็บอกแต่ว่าเป็นไข้ ทรพิษที่เขารู้จักกันที่ตำราบอกกันสมัยก่อนปรากฏว่าคราวนี้เป็นโควิด สิบเก้า เป็นมหันต์จริงๆนะคะแต่ไทยแคล้วคลาดได้เพราะฝีมือเพราะระบบสาธารณสุขที่วางไว้ตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าและพระราชโอรสของพระองค์วันหน้าค่อยคุยกันเอาทางโหรประจับนะคะแต่ว่าก็อึดอัดเหมือนโลกล้อมไทยเพราะรอบบ้านอาการหนักรอบโลกอาการหนัก ข้อขอชัดเจนที่สุดคือเมื่อวันนั้นเมื่ออังคารถอยหลังเข้าในราศีมีนก็เกิดอาการตามโฉลกคือพระธรณีดูดกินซึ่งเลือดคน บันทึกเป็นปูนโหมปูนปูมโหรไว้ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาค่ำวิสารเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายเพื่อไทยกรีดเลือดตัวเองในบ้านพฤหัสบดีคือรัฐสภาที่อยู่ใกล้แม่น้ำที่กำลังจะออกปากอ่าวของซึ่งเป็นดินแดนของราศีมีนไงสภาสัปปายะ ซึ่งราศีมีนเนี่ยพระอังคารกำลังเดินถอยหลังอยู่ไงข้ามจากเมษ ถอยหลังเข้ามาที่มีน นะคะก็เลยเกิดในบ้านของรัฐสภาที่ใกล้แม่น้ำเอ่อกรีดเลือดสามแผลแผลเย็บเก้าเข็ม ข้อสำคัญคือดาวบอกลางให้โหรหาคำตอบมาให้หรือบอกล่วงหน้า แม้แต่แม้จะเคยเตือนให้คนไทยช่วยกันพาเมืองไปให้ได้ระหว่าง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังต่ำ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป้าฟองเองก็ยังอดแปลกใจไม่ได้กับคุณวิสารเตชะธีรวัฒน์ ข้องอ สรุปคือมั่นคงนิ่งไว้คนไทยที่เข้มแข็งทั้งหลายเพราะเราคือพระจันทร์ ของดวงเมืองใช้เลขสองไทยเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ดูได้ในดวงเมืองได้มาตรฐานเกษตราธิบดีมั่นคงเพราะในที่สุดมันก็จะผ่านพ้นไปเมืองรัตนโกสินทร์ของพวกเราถูกออกแบบมาให้รอดเสมอนะคะวันหน้าจะมาเล่าให้ฟังขนาดอังกฤษฝรั่งเศสรุมถล่มรอห้าก็ยังแค่ทรงสุดแล้วทุกวิกฤตในเมืองจะมีโอกาสตามมานี่คือพื้นดวงเดิมของดวงเมืองที่ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ป้าฟองบันทึกเสียงไว้ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปนี้ป้าฟองจะว่าเรื่องคัมภีร์อัฏฐสลินีให้ฟัง คัมภีร์นี้โหรภิญโญพงษ์เจริญอ้างอิงบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องดาวเดินผิดปกตินะคะ เอ่อคือดาวเดิน มนลอยนิ่ง พักเดินถอยหลังย้ำย้อนราศีเสิร์ชเดินเร็วไม่ฟังใครนะคะเอามาจากคัมภีร์อัฏฐสลินีที่จะใช้บอกสถานการณ์สำคัญในบ้านเมือง ซึ่งโหรเนี่ยทิ้งไม่ได้ต้องจับพอเห็นพระอังคารเดินถอยเดินผิดปกติเนี่ยอุ้ยขนลุกละบางทีพฤหัสเดินถอยหลังนี่ทบทวนเรื่องอะไรเออแล้วก็พระเสาร์ถอยหลังนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยโหรก็ต้องดูนะคะอ่านให้ฟังเฉยๆนะคะเอามาจากหนังสือโหราศาสตร์ในวรรณคดีของอาจารย์เทพสาลิกบุตร โดยขอเริ่มด้วยปางนี้เสด็จโดยอัฐเคราะห์เสด็จดลฮอนเป็นจลาจลวิปริตสุภาพภัย จักกล่าวพระเคราะห์จรตามราศีอันอาจารย์แจ้งจัดอัฏฐสลินีพระอภิธรรมโดยมีฎีกามาพระอาจารย์จารึกบันทึกไว้คัมภีร์ใสตามพุทธโฆษาพระเคราะห์มนเสิร์ชพัก นานาทำนายว่าต่างๆจะเกิดเป็นอังคารพักมีศึกต่างเมืองมาเห็นไหม มีคนมาแทรกแซงพวกเราค่ะ ตั้งแต่นู่นน่ะตั้งแต่อังคารเริ่มถอยหลังอ่ะสามสิบตุลาเออเดือนตุลาที่ป้าฟองบอกอ่ะ อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นว่าเกิดยุคเข็น อังคารมนเกิดวิกลบังเกิดเป็น มหาชนจะเกิดเข็นออกฝีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย พระเสาร์แลอังคารท่านพิปราย พักในราศีร้ายจำเพาะมี คือพฤษภสิงห์มีนธนูพัก ว่าร้ายนักทำนายไว้สี่ราศี จะเกิดความชิบหายวายชีวี พระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน เออไม่ใช่สี่ราศีนี้ไปเกิดในกรกฎก็ดูดเลือดเอามาเทกันนะคะ พระอังคารพิพักราศีเมษ มหากษัตริย์จะเป็นเหตุแสดงผล ในเดือนเก้าเจ็ดค่ำแรมพึงยนต์ จะม้วยชนชีพสังขารา พระพักพุธ พระพุธพักในกุมราศีราศีกุมค่ะ พระบุรีร้อนทั่วทุกทิศา ราชบุตรจะต่อยุทธสัตรา ในเดือนแปดทุติยาเป็นมั่นคง พระพุทธมนต์ว่าน้ำฝนนั้นจะน้อย เข้ากล้าตายฝอยดินจะแห้งผง พระศุกร์พักเข้าแพงทำนาข้าวแพงทำนายตรง บุรพาศาสตร์มั่นคงทำนายมา พระอังคารพักในเมษราศีธนูสิงห์ สามสิ่งนี้ร้ายหนักหนา เป็นนิมิตแก่แผ่นพระสุธา จะแยกเป็นสองว่าน่าอัศจรรย์ จะเกิดลมพายุใหญ่วิปริต จะเกิดไข้ทรพิษเป็นมหันต์ มหาชนจะพินาศลงดาดครัน อังคารมนอยู่นั้นเกิดไข้ตาย พระพักพระพุธพักในพระอังคารเนี่ยพักในเมษเห็นไหมคะ ทั่วโลกตายกันเป็นกี่แสนแล้วตอนนี้ มหาชนจะพินาศลงดาดครัน ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทย เราตายแค่ห้าสิบเก้า เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ นี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าราศีเมษคือ ลัคนาโลกอ่ะ มันไม่ได้มีแต่ประเทศไทย โอ้โห ประเทศไทยแคล้วคลาดพระสยาม พระสยามเข้มแข็ง คนไทยเข้มแข็ง อสมเข้มแข็ง แพทย์บุคลากรทางการแพทย์เข้มแพทย์เข้มแข็ง คนไทยร่วมใจกันสวมใส่หน้ากาก พวกเราเลยตายแค่ห้าสิบเก้า แต่มหาชนของโลกพินาศลงดาดครัน โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ต่อนะคะ อังคารมนอยู่นั้นเกิดไข้ตาย พระฤหัสบดีมนแพ้สมณะพราหมณาเห็นไหมคะ พระฤหัสบดีมนแค่ไหนเนี่ย เมื่อไหร่เนี่ยป้าฟองจะบอกจะระวังจะเกิดเรื่องร้ายพวกตุลาการพวกพระพวกครูบาอาจารย์ เอ่อ จะแพ้ภัยนะคะ พวกนักวิชาการเช่นครั้งที่แล้วพระอังคารมนก็เกิดเรื่องกับโรงเรียนสารศาสตร์ ป้าฟองไม่ได้เขียนถึงเฉยๆนะคะ พระศุกร์มนทายว่าฝนแล้งแห้งหาย ข้าวจะแพงเพราะฝนแล้งข้าวกล้าตาข้าวกล้าตาข้าวกล้ากล้าตาย พระเสาร์มนนั้นทายว่าศึกมี เกิดอันตรายวัวควายจะตายห่าจะร้อนราชประชาทั่วกรุงศรีดูทำนายตามบาลีที่กล่าวนี้เป็นฉบับโบราณเอ่ยย้ำมนได้แก่พระเคราะห์ที่เดินเชื่องช้าผิดปกติพักได้แก่พระเคราะห์ที่เดินย้อนราศีเสดได้แก่พระเคราะห์ที่เดินเร็วผิดปกติแล้วไม่จำเป็นต้องเกิดที่เมืองไทยดวงโลกก็เกิดได้เพราะว่าลัคนาโลกอยู่ที่เมษมหาชนจะพินาศลงดาดครันไทยเราตายห้าสิบเก้าแต่ว่า มหาชนทั่วโลกตายไม่รู้กี่แสนต่อกี่แสนจากโควิดเห็นไหมมันอยู่ที่ว่ากรรมหรือการกระทำของคนในชาติของพวกเราด้วย พอถึง ที่สุดคนไทยจะลุกขึ้นมาปกป้อง ตัวเองปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแผ่นดินนะคะพวกเราต้องช่วยช่วยกันวันหน้าจะหาเกร็ดโหรมาเล่าให้ฟังอีกวันนี้ป้าฟองลาไปก่อนสวัสดีค่ะ